ขี่โคตรมันอ่ะคันนี้บอกเลยได้ feel มอเตอร์ไซค์
Moments later.
นี่ฮะรถยกมาแล้วครับ สิบห้านาทีได้นะครับ โย่สวัสดีครับผมผมเบลนะที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับวันนี้นะฮะผมนัดกับน้องคนหนึ่งไว้นะจะมาลองรถมอไซค์ไฟฟ้าแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับเอาเป็นว่าจะเป็นแบรนด์อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ฮะเราอยู่จุดที่เรามาเอารถนะเพื่อจะไปลองนะครับตอนนี้เรามีสามรุ่นที่จะเอาไปลองกันนะครับสำหรับ Thomas นะฮะอันนี้รุ่นแรกนะครับตัวเล็กสุดก็คือรุ่น Charming นะครับเป็นมอเตอร์ขนาดพันวัตต์แล้วก็ Thomas รุ่น Diamond นะฮะอันนี้ก็เป็นขนาด สองพัน วัตต์นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัว เอส สองพัน นะครับไอตัวนี้แรงสุดนะฮะมอเตอร์ สองพัน วัตต์เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มลองจากตัวเล็กสุดนะแล้วก็สลับกันค่อยๆไล่ตัวใหญ่ขึ้นเพื่อเปรียบเทียบ feeling ดูเนาะว่าตัวไหนเป็นยังไงกันบ้าง แบตเหลือสามขีดเมื่อกี้ลองไปความเร็วประมาณหกสิบกว่าๆนะฮะเกียร์สาม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรุ่นนะฮะเปลี่ยนจาก Charming นะเป็นลองเจ้าตัว Diamond มากดีกว่านะครับว่ามันจะแรงขึ้นไหม ฟ้า ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับสำหรับเจ้าตัว Diamond นะฮะตัวนี้ก็บิดสุดได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาลองอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวสุดท้ายนะก็คือเจ้าตัว เอส สองพัน นะครับจริงๆตัวนี้นะฮะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าเขาถอดเอาไปตกแต่งเนาะไปทำเป็นลายคาร์บอนนะครับเดี๋ยวเราจะขี่คันนี้กลับกันไป let's go ดีกว่าฮะฟ้ามืดอีกแล้วเนี่ย ขี่โคตรมันอ่ะคันนี้บอกเลยได้ feel มอเตอร์ไซค์สองคันนี่ยังได้ feel สกูตเตอร์นะครับ หรือว่าจะยิงยาวมอเตอร์เวย์ไปชลบุรีบางแสนแม่งเลย เพิ่งจะมา
พี่ รถเป็นไรไม่รู้ วิ่งตามพี่ไม่ทันเลย
เครื่องไม่แรงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย
อ้าวแล้วงี้ทำไงนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางนี่ต้องจะกลับอีกนะเนี่ย
โทรเรียกช่าง service
มีด้วยเหรอ
มีเขาบริการถึงที่เลย
เฮ้ยนี่คือของ Thomas เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้เดี๋ยวเขามีรถมายกเลย
ใช่ค่ะ
โทรเรียกเลยโทรเรียก
โอเค
โทรเรียกเดี๋ยวนี้เลยรออะไร เพราะสำหรับเจ้ามอไซค์ตัวนี้นะฮะที่ลองขี่มาเนี่ยบอกเลยว่า feeling แม่งได้มอไซค์ที่สุดแล้วนะครับเมื่อกี้อัดไปยังไม่สุดเลยนะเมื่อกี้ได้ได้ประมาณ แปดสิบ เท่านั้นถ้าเกียร์สี่คิดว่าน่าจะขึ้นร้อยเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นแบตขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์นะ สองพัน วัตต์มอเตอร์จะต่างกับตัวอื่นนะก็คือมอเตอร์จะอยู่ตรงกลางตัวนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับบอกว่าทำเป็น limited นะฮะเดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยน่าจะทันน่าจะเห็นโฉมเจ้าตัวนี้นะครับอันนี้เอามาทำเป็นคาร์บอนหล่อเป็นคาร์บอนหมดเลยนะจะได้แข็งและเบาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวรอรถรอรถลากมาแป๊บหนึ่งนะฮะเอาคันเล็กขึ้นซะหน่อย
Moments later.
นี่ฮะรถยกมาแล้วครับ สิบห้านาทีได้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้พี่อะไรครับ
เอ่อผมพีเอสครับ
อ๋อพี่เอสนะครับอ๋อพี่เอสดูดูเรื่องของบริการ
ดูเรื่อง service ของ Thomas ใช่
เซล พอดีคันนี้น้องๆก็บอกว่าขี่มาแล้วมันขี่ไม่ทันไม่รู้รถเป็นไรก็เลยว่าให้ลองเรียกแล้วยกกลับไปเลยดีกว่า
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวเอาไปเช็คที่โชว์รูมนะเช็คที่ศูนย์ไม่เป็นไร
อ่า
สบายใจได้นะครับ
โอ้ปกติ service บริการของ Thomas เนี่ยมีอะไรบ้างนอกจากเรียกรถมายกเนี่ย
เอ่ออันดับแรกเลยนะครับ เรามีศูนย์ call center นะครับ
อ่า
ให้บริการให้คำปรึกษาเรื่องรถ Thomas ทุกอย่างเลย
อ่า อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
โทรได้ตลอด อย่างที่สองก็คือสมมุติว่าขับขับรถอยู่เนี่ยแบตหมดก็เรียกรถมา
อ่า
แล้วเราก็จะมีคนเอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนให้
อ๋อเป็นเหมือน messenger เอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยน
swap เลย
swap เปลี่ยนเลย
ใช่
อ่าเอาแล้วแบตนั้นทำไงอะแบตของผมอะ
ก็ ภายในสองวันลูกค้าต้องโทรมาบอกว่าให้เราเอาแบตไปคืนแล้วคือแบตลูกเก่าของลูกค้าผมก็ไปชาร์จให้นะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วผมแล้วไม่ต้องมาคืนผมนะเดี๋ยวผมไปคืนให้ที่บ้าน
แจ๋วว่ะเออ
ดีไหม
ดีดีดีครับแล้วนอกจากแบตแล้วมีอะไรอีกไหมพี่
อ่าแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับกุญแจสำรองครับคือตอนที่ออกรถเนี่ยเรามีกุญแจให้สองดอกดอกแรกคุณก็ใช้อยู่แล้วอีกดอกหนึ่งเราอยากให้คุณน่ะเก็บไว้แต่ทีนี้
ครับ อ่า อ่า อืม
ในการเก็บกุญแจน่ะจะต้องแจ้งนิดนึงว่าขอเป็นที่ที่เราสามารถวิ่งไปเอาได้อย่างเช่นถ้าเกิดว่าไปไปที่บ้านแบบไม่มีคนอยู่
อ่า
ผมก็ไปเอาให้ไม่ได้ไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปที่ทำงานคุณเหลือที่ไหนก็ได้เราไม่สนใจ
อ่า ครับ
ขอให้เราวิ่งไปเอากุญแจให้คุณได้อะคือเราไม่ได้ไปเอาช่างมาทำมันไม่ใช่นะ
อ่าอ่า
เรามีบริการวิ่งไปเอากุญแจที่บ้านคุณแล้วก็กลับมาให้คุณ
วิ่งไปเอากุญแจ อ๋อ อ่าครับ
นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือยาง บางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยล้อล้อหน้าเนี่ยไม่มีไม่มีประเด็น
อ่า
แต่พอล้อหลังปุ๊บมันเป็นมอเตอร์
ใช่
เกิดยางหลังมันรั่ว
อ่า
อ่าทำยังไง
เออมันบดลำบากเพราะมันมอเตอร์ด้วยต้องส่งกำลังด้วย
ใช่ทีนี้เนี่ยผมมีช่างผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นของ Thomas อยู่แล้ววิ่งมาปะยางให้วิ่งมาเปลี่ยนยางให้นะครับไม่ต้องห่วง
อ่ะ โอ้ โอเค
นอกจากนั้นเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่รถใช้ไปนานๆแล้วนะครับมันมีอะไรที่มันต้องเปลี่ยนอย่างเช่นมอเตอร์อย่างเงี้ยเรารับประกันสามปีอยู่แล้วเนาะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยพอมันสามปีแล้วลูกค้ายังไม่ได้เปลี่ยนแล้วลืมหรืออะไรก็แล้วแต่ขับขับอยู่แล้วมันพังเสีย
ครับ
เราก็มีอะไรมาเปลี่ยนให้เลย
เปลี่ยนข้างหน้างานได้เลย
มันเปลี่ยนได้เลยไม่ได้ยากอะไรเลยฮะ
อ๋อก็ปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนออกเพราะมันไม่ได้ซ่อมอ๋อ
ใช่ คือเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะรถรถรถเราเป็นรถไฟฟ้าเนาะ
อ่าอ่า
รถไฟฟ้านี่ไม่ต้องซ่อม
อะไรมันไม่เยอะ
มันซ่อมจะแพงกว่าเปลี่ยนนะพี่
อ่า
อย่างเงี้ยพี่สามพันบาทเองเปลี่ยนไปเถอะพี่เปลี่ยนไปเถอะ
ใหม่เลย อ๋อน้องก็เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเดินทางไปตอนโชว์รูมต่อ
ได้เลยพี่ขอบคุณพี่เอสมากเลยนะครับที่อุตส่าห์แวะมาโอเคครับขอบคุณครับ
นะครับ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็สรุปนะสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Thomas ที่เป็นลองมาวันนี้นะฮะด้วยสมรรถนะแล้วผมถือว่าใกล้เคียงสูสีกับแบรนด์อื่นๆที่เข้ามาทำนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดเด่นของ Thomas เลยนะครับก็คือเรื่องของ service นะครับที่แบบว่าถึงใจมากๆนะเพราะว่าต้องยอมรับว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยการที่จะทำให้คนหันมาใช้เนี่ยเรื่องของความเชื่อมั่นเนี่ยสำคัญเนาะอย่างว่าแบตหมดจะทำยังไงถ้าเสียจะซ่อมที่ไหนนะครับวันนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามี service นะรถยกนะมาถึงศูนย์ dealer ที่ใกล้เคียงที่สุดนะอันนี้ยกมาให้เห็นจะๆกันไปเลยนะว่าอันนี้คือ service จริงๆที่เขาทำให้นะก็ถือว่าอันนี้จะตอบโจทย์ความกลัวได้นะครับก็อยากให้คนหันมาใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็มาดูลิงก์ด้านล่างได้เลยตอนนี้เขามีห้าสาขาที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับสำหรับใคร ที่อยากลองนะครับเขามีออนไลน์ไปส่งให้ถึงที่ให้คุณลองได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าลองแล้วจะติดใจนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับ หวังว่าแฟนๆมอไซค์ฟ้าคงจะชอบสำหรับคลิปนี้นะ เอาไว้ติดตามในคลิปหน้านะครับ